ทุกคนโปรดทราบ บัดเดี๋ยวนี้ ราชบุตรวีรเสนเจ้าศึกแห่งศักดิ์เชียงแสน เสด็จแล้ว พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเอกราชหรือลูกท่าเรือ เจ้าของเสียงเพลงสอนพระราม เลยสามล้านวิวไปแล้ว เป็นศิลปินก็ต้องมี ศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการรำ หรือว่าการร้อง ฉากนี้ชมบทบาทจากพระเอกศรราม ไร่รำเสมอดาว ให้พี่น้องด้านหน้าเวทีและพี่น้องที่ชมไลฟ์สด อยู่ทางบ้านได้ชมกัน จากท้องเรื่อง หลงเงาจันทร์ คืนนี้เป็นคืนที่สองแล้ว ที่ทีมงานศรรามน้ำเพชร แสดงอยู่ที่ บ้านของป้าบวยผลไม้ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ฝากติดตามด้วยครับ รายการศึกสิบสองราศีเดือนนี้ พบกับพระเอกศรรามครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับรายการทีวี ละครช่องวันลิเกหมอลำจบไปแล้ว ก็ดูย้อนหลังได้ครับกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ ฝากติดตามเพลงสอนพระรามด้วยนะครับไปถึง สี่ล้านวิวให้ได้ครับพี่น้อง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพุทธเจ้าค่ะ